สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่ลิ้งค่ะรถใหม่ป้ายแดงนะคะ วันนี้พี่ลิ้งมีส่งมอบรถ V-Cross ค่ะ คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ลิ้งจะพาชมรอบคัน แล้วก็จะพาชมฟังก์ชันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็รถคันนี้คุ้มค่าแค่ไหนนะคะ กับการที่เราเสียเงินซื้อไปนะคะ เดี๋ยวไปชมกับพี่ลิ้งเลยค่ะ คันนี้นะคะราคา 1,179,000 นะคะ เป็นสีขาวมุกค่ะ อันนี้กุญแจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรีโมท2ดอกเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ daytime ค่ะ หรือว่าไฟส่องสว่างกลางวันนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยว อันนี้กระจังหน้า จะเป็นลักษณะแบบสี two-tone นะคะ จะเป็นสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็สีเทาอ่อน ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ค่ะ แล้วก็จะมีด้านหลังด้วย 4 จุด ล้ออลอยก็ติดรถมาเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะโป่งล้อก็จะแต่งสปอร์ตมาเลยนะคะ เป็นลักษณะแบบสีดำค่ะ
Wow.
สีดำสปอร์ตนะคะ อันนี้สัญลักษณ์ของ V-Cross ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบ IR cut นะคะ IR cut คืออะไร ก็คือช่วยแบบตัดแสงอะค่ะ ตัดแสง UV นะคะ เพื่อให้ด้านในเนี่ยร้อนน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าเขาป้องกันแสง UV นะคะ เข้าด้านใน ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ อันนี้เวลาที่เราจะเข้ารถนะคะ เราไม่จำเป็นต้องกดรีโมทนะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ ปลดล็อกหรือว่าล็อกรถนะคะ สัญญาณกันขโมยก็ติดรถมาเลย 4x4 Diff Lock นะคะ อันนี้เป็นตัว M นะคะ ตัวแพงที่สุดเลย ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ 4 จุด มีกล้องมองหลังนะคะ อยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวดูด้านในนะคะ เดี๋ยวคันนี้ลูกค้ามารับรถตอน 9:09 น.นะคะ ขออนุญาตยืมรถลูกค้ามารีวิวนะคะ นี่ด้านในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนุ่มนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีน้ำตาลตัดดำ ถุงลม 6 ตำแหน่งนะคะ มีคู่หน้าแล้วก็มีด้านข้างนะคะ แล้วก็เป็นม่านถุงลมอีก 2 ตำแหน่ง เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ได้ถึง 8 ทิศทาง แต่ว่าเฉพาะฝั่งของผู้ขับขี่นะคะ ฝั่งผู้โดยสารก็ยังเป็นแมนนวลอยู่ ไฟหน้านะคะ ก็ ปรับแบบเปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ยังมีแบบ rain sensor เนี่ยค่ะ rain sensor ก็คือปัดน้ำฝนนะคะ อัตโนมัติด้วย พวงมาลัยนะคะ ก็ปรับได้ถึง 4 ทิศทาง มีล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รับสายวางสายนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย เกียร์ออโต้นะคะ 6 speed ช่องนี้ก็คือเป็นในส่วนของระบบ4 wheel นะคะ จาก 2H นะคะ เป็น 4H แล้วก็เป็น 4 High นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของถุงลมนะคะ หน้าจอนะคะก็จะเป็น แยกสองฝั่งแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะให้โชว์แค่หน้าจอเดียวก็ได้นะคะ หน้าจอก็คือขนาด 9 นิ้วค่ะ รองรับบลูทูธนะคะ นำทางในส่วนระบบแอร์ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาลักษณะแบบสวยงามเหมือนเปียโนเลยค่ะ เบาะก็จะเป็น Coolmax นะคะ เห็นไหม Coolmax Coolmax คืออะไร Coolmax ก็คือช่วยเกี่ยวกับเรื่องการ ลดสะสมความร้อนนะคะ ที่เบาะเราเข้ามานั่งในรถปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเบาะเราจะไม่ร้อน นะคะ นี่มีอีกหนึ่งฟังก์ชันจะแนะนำก็คือเป็นระบบฟังก์ชันที่สามารถสั่งสตาร์ทรถได้จากข้างนอกนะคะ วิธีการก็คือง่ายนิดเดียวค่ะ พอเราล็อกรถใช่ไหมคะ ระบบมันก็จะล็อกหนึ่งครั้ง อ่ะเราก็กดล็อกซ้ำอีกหนึ่งครั้ง แล้วกดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ 3 วินาทีค่ะ รถก็จะสตาร์ทนะคะ ซึ่งพอสตาร์ทปุ๊บ รถเรายังคงล็อกอยู่ แต่ด้านในเนี่ย มันจะปรับอุณหภูมินะคะ ให้เย็นฉ่ำก่อนการเดินทางนะคะ ฟังก์ชันนี้ดีมากๆเลยค่ะ คุ้มไหมคะ กับราคาที่เสียไป นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ กว้าง นี่ค่ะ อันนี้ช่อง USB หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ ปรับอากาศด้านหลังนะคะ ส่วนตะขอนั้นนี่ไว้เกี่ยวนะคะ ไว้วางของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เรายังนึกถึงผู้โดยสารด้านหลังเวลาแบบผู้สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นลงรถลำบากแล้วก็จะมีที่จับนะคะ ก็ออกแบบมาให้อเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวชมภายในอีกรอบหนึ่ง นี่ สปอร์ตนะคะคันนี้ สนใจนะคะ พี่ลิงมีแคมเปญดีๆนะคะ ก็มาหาพี่ลิงได้ที่อีซูซุสาขาพัทลุงนะคะแล้วฟังก์ชันตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ A off ก็คือช่วยเกี่ยวกับเรื่อง ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่ากุญแจอยู่ด้านนอกค่ะ รถมันก็เลยร้อง ตัวนี้มี walk away auto lock ด้วยนะคะ ก็คือล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินออกห่างจากตัวรถนะคะ กรณีที่เราลืมล็อกรถนะคะฟังก์ชันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ V-Cross คันนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ